สวัสดีทุกคน ผม L A n Vlogs วันนี้ผมมีแคปชั่นมาฝากครับ มาไปดูกันเลย เพราะเธอคือดาว เราเลยต้องดมกาวเพื่อดึงเธอ ยืนงงเพราะหลงทาง แต่ที่ยืนข้างๆเพราะหลงเธอ เมษาหน้าร้อน แต่เวลาเธออ่อนจะน่ารัก อีกแล้ว หัวใจของเราอยู่ข้างซ้าย แต่ทำไมมันอยากย้ายไปอยู่ข้างเธอ กินเหล้าก็ต้องเมา แต่ถ้ากินความเศร้าก็ต้องเจ็บ ขนาดเสื้อในยังบาดนม แล้วทำไมคำคมจะไม่บาดใจ อยากได้ความสำเร็จต้องใจด้วยความพยายาม ไม่เอาบาป ไม่เอาบุญ แต่เอาคุณคนเดียวนะจ๊ะ เห็นเธอแล้วเราชอบเขิน เหมือนบังเอิญเจอรักแท้ ดอกไม้ที่มีค่า จะไม่เสนอหน้าเข้าหาแมลง
กัญชาคือยาวิเศษ ขนาดหัวใจแตกเป็นเศษๆ กูยังยิ้มได้เลย
สอนให้ฉันรัก แต่เธอไม่ได้สอนให้ฉันลืม มองคนอย่ามองที่หน้า ให้มองที่ไฟหน้าและไฟท้าย อยากเมาต้องกินเบียร์ ถ้าอยากเพลียให้กินเรา อย่าทำตัวเป็นนักเลง ถ้ากางเกงมึงยังให้แม่ซักให้ คนมีเจ้าของ แย่งกันจัง กูอยู่ลำพัง เสือกไม่เอา อย่าระแวงคนเลวแบบผมเลยครับ ระวังคนดีของคุณเถอะ ไม่ใช่คนที่น่าหลงไหล แต่เป็นคนจังไรที่น่าหลงรัก ความรักเป็นสิ่งมีค่า ไม่ใช่แค่แกะผ้าและลีลาที่เราใจ แคปชั่นเด็ดไม่เบา เวลาเอาก็เหมือนกัน <laughs> ขอบคุณครับ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย